ใครจะไปเชื่อว่ามันจะมีค่ามากกว่าทอง หรืออัญมณีด้วยซ้ำ ถ้าเทียบกันต่อน้ำหนักวัตถุ ถือว่ามันมีมูลค่ามากที่สุดในโลก ผมกำลังพูดถึงสแตมป์ที่มีชื่อว่า The British Guiana One Cent Black on Magenta มันมีน้ำหนักเพียง สี่สิบ มิลลิกรัม แต่มีมูลค่าสูงถึง แปดจุดห้า ล้านเหรียญ หรือราวๆ สามร้อย ล้านบาท มันเทียบได้ว่าเป็นโมนาลิซาแห่งวงการสแตมป์ในปี หนึ่งแปดห้าหก มันผลิตขึ้นเพียงชุดเดียวไม่มีการตีพิมพ์ซ้ำ ใช้ในการส่งของให้กับอาณานิคมในตอนนั้น มันประดับด้วยภาพของเรือสำเภาสามเสา พร้อมกับแนบคำขวัญอาณานิคมไว้ว่า เราให้และคาดหวังผลตอบแทน เวลาในการใช้สแตมป์ดวงนี้เพียงไม่กี่สัปดาห์แค่นั้นเอง มันก็กลายเป็นของหายากจนถึงปัจจุบัน มันเปลี่ยนผ่านมือเจ้าของมาแล้ว เก้า ครั้ง จนล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้ถือครองมันคือบริษัท สแตนเล่กิบบอน ได้ประกาศขายมันโดยแยกเป็นหุ้น แปดหมื่น หุ้น หุ้นละ หนึ่งร้อย ปอนด์ หรือประมาณ สี่พัน บาทต่อหุ้น และคาดว่าอนาคตสแตมป์ดวงนี้จะมีราคาสูงขึ้นตามกาลเวลาอย่างแน่นอน ต้นไม้ที่มีความหนามากที่สุดในโลกมันมีชื่อว่า Tree of Tule มันอยู่ในโบสถ์แห่งหนึ่งในเมืองซานตามาเรียเดลทูเล่ประเทศเม็กซิโก เส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นของมันอยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์ห้า เมตร โดยมีเส้นรอบวง สี่สิบสอง เมตร มีความสูงถึง สี่สิบสาม เมตร อายุของมันคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีเลยทีเดียว แล้วถ้าต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกล่ะ มันอยู่ในแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา มันมีชื่อว่าเรดวูด โดยเฉลี่ยต้นเรดวูดจะสูงประมาณ เก้าสิบ เมตร แต่ต้นที่สูงที่สุดมีความสูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เมตรเลยทีเดียว ต้นไม้ตระกูลนี้มีอายุราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปี แต่มีความใหญ่ก็ไม่ได้น้อยหน้าต้นทูเล่เลย มันมีเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ เก้า เมตร ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออก ความสูงของมันก็ราวๆตึก สี่สิบ ชั้นกันเลยทีเดียว แม่หมาตัวนี้กำลังเห่าไล่คนที่กำลังเข้ามาใกล้ลูกของมัน แต่ความเป็นจริงแล้ว พวกเขาเห็นว่าแม่หมาถูกกับดักติดอยู่ที่ขา จึงตามมันมาเพื่อที่จะช่วยเหลือ พวกเขาใช้เวลาพอสมควร เพื่อให้แม่หมายอมเชื่อใจพวกเขา เมื่อมันรู้แล้วว่าคนเหล่านี้จะไม่ทำร้ายมันและลูก มันจึงยอมให้พวกเขานำตัวมันไปรักษา สายตาของมันที่มองดูคนที่ช่วยเหลือ เหมือนพูดมาด้วยสายตาว่ามันจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย น้ำตาของแม่หมาที่แสนเจ็บปวด ถึงแม้มันจะเจ็บเจียนตายแค่ไหน แต่มันก็ไม่คิดที่จะทิ้งลูกของมัน ถึงแม้จะต้องตาย แต่ขอได้กลับไปเจอหน้าลูกอีกสักครั้งก็พอแล้ว